ต้นก็เป็นที่ อะไรอะมดบีชใช่ปะ ดานังบีช เราเข้ามาแบบนี้
See that there? See that statue?
Where?
That's an island. Oh, cool.
อ่า ติดกระบี่เห็นปะ ทะเลเลย สวัสดีตอนนี้อยู่ชายทะเล หัว กำลังพูดถึงอะไรเจ้าแม่กวนอิมที่เราเห็นแต่ไกลๆทางด้านโน้นโอเค โอเคเย็นดีมาก ไฟแสงสีสวยมาก และก็ นี่คือ The Beach ด้านใน ที่เดิม เพิ่มเติมคือ วันนี้มีลูกชิ้น การถ่ายคลิปวิดีใหม่ กับทะเล โอเค ประมาณ ลืมว่าเปิดอันนี้ไว้ ลืมว่าเปิดกล้องไว้ก่อน